ดิฉันกลุ่มที่ 5 วันนี้ออกมานำเสนอ การเข้าร่วมโครงงานต่างๆ Movie Cation ซีซั่น2 ตั๋วหนังพาเที่ยวไทย ชวนแฟนๆเมเจอร์ร่วมสนุกกิจกรรม Movie Cation ซีซั่น2 ตั๋วหนังพาเที่ยวไทยลุ้นเที่ยวฟรีกับ 70 เส้นทางตามรอยพระบาทเมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไทยสุดประกันและเสียเบเยอร์ ชวนร่วมสนุกลุ้นเที่ยวทั่วไทย 1. สนุกที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา ซื้อบัตรภาพยนตร์ทุกหนึ่งที่นั่ง ลุ้นแพ็กเกจโรงแรมและรีสอร์ทชื่อดังกว่า 30 แห่งในจังหวัดที่มีโครงการพระราชดำริใน 5 ภาคกว่า 300 รางวัล มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท 2. ร่วมสนุกผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Major Group และ Line Official Major Group ร่วมสนุกผ่านช่องทาง Line Major Group ร่วมโหวตโครงงานในพระราชดำริและกิจกรรม Movie Cation ซีซั่น2 Line On and ลุ้นรับที่พักโรงแรมและรีสอร์ทชั้นนำ รวมมูลค่า 30,000 บาท พิเศษเมื่อร่วมโหวตในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา รับสิทธิ์ลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีจำนวน 100 รางวัล รางวัลละที่เอ้ยรางวัลสองที่นั่ง ท่องเที่ยวและเรียนรู้กับโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 70 เส้นทางทั่วประเทศไทย พวกเรา 5 คนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันนางสาวหัตยาผักชาติ เด็กหญิง สุกิตาโพธากุล เด็กหญิงกานิกาหานึก เด็กหญิง อลิสางามระหง เด็กหญิง พัทรมนวงศรีขอขอบคุณค่ะ